สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าลงตัวมากๆสำหรับเรื่องราวความรักและงานแน็กชาลีกับกามินมีงานเข้ามาตลอดไม่ว่าจะงานอีเวนต์หรือแม้แต่ไลฟ์ขายของใน TikTok จับมือกันรับทรัพย์รัวๆและสำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องราวความน่ารักของทั้งคู่มาฝากกันอีกเช่นเคยโดยกามินได้มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับและมีบางช่วงบางตอนได้เล่าความลับให้แฟนคลับฟังด้วย กามินบอกว่าความลับนะคะทุกคนมีอยู่วันหนึ่งชาลีและกามินเราทะเลาะกันแล้วกามินก็เผลอพูดคำว่าฉันไม่มีความสุขอันนี้ก็น่าจะด้วยอารมณ์น้อยๆเลยเผลอพูดออกไปแบบนั้นชาลีก็เลยบอกว่าคุณไม่มีความสุขไม่เป็นไรแต่ผมมีความสุขกับคุณชาลีเขาไม่ได้โรแมนติกแต่เขาพูดปกติของเขาไม่เป็นไรคุณไม่มีความสุขไม่เป็นไรแต่ผมมีความสุขกับคุณนะมันซึ้งใจมากเลยกามินซึ้งใจมากๆกามินไม่ลืมเลยไม่ลืมจริงๆนะเพราะชาลีมีความสุขเพราะกามินจริงๆชาลีมีความสุขมากเท่าไหร่กามินก็มีความสุขมากเท่านั้นกามินรู้นะว่าหัวใจชาลีเขาหวานมากแต่ชาลีแสดงออกแบบโรแมนติกไม่เป็นแต่กามินเข้าใจชาลีชาลีเป็นคนน่ารักจริงๆชาลีพูดสิ่งที่ดีออกมาแม้ว่าบรรยากาศจะไม่โรแมนติกเลยก็ตามแต่กามินรู้วิธีการแสดงออกของชาลีกามินก็เลยซาบซึ้งกับคำพูดของชาลีจริงๆกามินรู้สึกขอบคุณจริงๆที่ชาลีพูดแบบนั้นกามินรู้สึกซาบซึ้งมากๆและกามินรู้จักชาลีมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งรู้ว่าชาลีเป็นคนดีมากก่อนจะปิดท้ายด้วยคำว่าแต่กวนติงมากจริงๆแสบจริงๆค่ะนายหญิงกามินกำลังจะซึ้งอยู่แล้วเชียว และหลังจากนั้นแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นชาลีคือเขาโรแมนติกในเวอร์ชั่นที่ดีและจริงใจสุดๆนะผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบผู้ชายโรแมนติกแต่เพราะความน่ารักเอาใจใส่รักจริงของชาลีทำให้กามินมองข้ามความไม่โรแมนติกของชาลีและรับได้ทุกอย่างในตัวของชาลีแหม รักชาลีแหละดูออกเรียกได้ว่าแสดงออกไม่เก่งแต่การกระทำนั้นชัดเจนสุดๆอยู่แล้วค่ะสำหรับท่านแม่ทัพชาลีและก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวน่าประทับใจอีกหนึ่งเรื่องของกามินนะคะ กามินถึงกับกลั้นน้ำตาไม่ไหวจริงๆร้องไห้ออกมากลางไลฟ์ซึ่งกามินบอกว่าเทพท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าแอลได้เสียสละไม่ยอมพิมพ์ชื่อตัวเองลงบนถ้วยรางวัลแต่ให้พิมพ์ชื่อเป็นทุกคน and all เอ็ม วี พี แทนเทพแอลเรียกได้ว่าทำเอากามินปลื้มใจมากเทพแอลมองว่าทุกคนคือส่วนหนึ่งในการสนับสนุนกามินนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ